เรามาดูข่าวเกี่ยวกับนักเตะของเรานะครับผมก็เป็นเมสันกรีนวูดนะครับผมก็สื่อเดอะซันนะครับผมออกมาเปิดเผยว่าเมสันกรีนวูดนะครับผมได้บอกกับเพื่อนๆสนิทของเขานะฮะบอกว่าเขาเนี่ยจะไม่กลับมาลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่อไปแล้วนะครับผมเดอะซันยังเปิดเผยต่ออีกนะครับว่าถึงแม้เมสันกรีนวูดเนี่ยอยากจะกลับมาลงเล่นนะครับผมในฐานะนักฟุตบอลอาชีพมากแค่ไหนก็ตามนะครับผมแต่กรีนวูดเนี่ยคิดว่าอนาคตนะครับผมการค้าแข้งของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะครับผมได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตั้งแต่เกิดคดีขึ้นนะฮะและณตอนนี้นะครับผมเมสันกรีนวูดคืออยากจะออกไปจากตรงนี้นะครับผมคือออกจากยูไนเต็ดไปนะครับผมแล้วก็จะไปพยายามนะครับผมเริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลอีกครั้งนะครับผมในลีกอื่นๆนะฮะอาจจะเป็นลีกต่างแดนนะครับผมก็เพื่อเป็นการกอบกู้ชื่อเสียงที่เคยทำพังลงไปก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็อนาคตเนี่ยไม่รู้ว่าจะกลับมาปังหรือว่าจะกลับมามีชื่อเสียงได้เหมือนก่อนหน้านี้ที่อยู่กับแมนยูหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าเส้นทางของเขากับแมนยูจบลงไปแล้วนะครับผมเราก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมกับเมสันกรีนวูดแล้วก็ขอให้เริ่มนะครับผมอาชีพใหม่ที่แบบที่ที่มันดีขึ้นนะครับผมแล้วก็อย่าไปทำเรื่องอะไรอย่างนี้อีกนะครับผมว่าคดีนี้เนี่ยหรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขาก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นการสั่งสอนนะครับผมถือว่าเป็นบทเรียนชั้นสำคัญนะครับผมสำหรับเมสันกรีนวูดที่จะได้ปรับปรุงตัวนะครับผมโอเคนะครับผมก็ถ้าผิดพลาดยังไงนะครับหรือว่าข้อมูลขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับผม Channel Ball JanTaKong นะฮะแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ